สวัสดีจ้า เจจ้า วันนี้มาชมสวนผักเล็กๆ ของฉันเนาะ ใกล้ที่หนาวแล้วแหละก็ฝรั่งเศสนี่ก็ อีกไม่กี่วันก็จะกลับเมืองไทยแล้วไปเที่ยว หนึ่งเดือนแล้วมาชมสวนผักเนาะใกล้ที่เข้าหน้าหนาวยังเดืออันนี้เป็นมะนาว มะนาวที่เจได้เสียบยอดเอาไว้นั่นนะที่ทำคลิปไป ปีนี้ออกลูกหลายอยู่ ออกลูก ลูกใหญ่ดี ลูกสวยงามดี อีกต้นหนึ่ง ต้นนั้นเก็บกินไปเบิ่งละ อันนี้ก็เป็นมะเขือที่ปลูกในกระถาง ปีนี้คงจะไม่ได้กินดอกคงไม่ทันหนาวดอก ใกล้จะเข้าหน้าหนาวเรายังออกดอกอยู่ ออกดอกแต่ว่าก็ร่วง เจจะเก็บใส่กระถางเอาไว้ก็นี่แหละ แล้วก็ถึงหน้าหนาวก็เอาเข้าไว้ในมันเนาะ เอาผ้ายางคลุมเอาไว้ เอาไว้กินปีหน้า อันนี้ผักคะน้าไม่สวยดอก มันแก่นๆแล้ว มะเขือเทศเอ้ย มะเขือเทศหน่อยๆ งามๆ ดกดก พวกหนึ่งอีแม่เจ้าเอ้ย นี่ อันนี้ภูมิใจเสนอ อันนี้ก็ต้นมะละกอ ต้นมะกรูด ปลูกผสมผสานปลูกในกระถางเดียวกันนั่นแหละ ประหยัดเนื้อที่ เจเก็บไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว พอมาปีนี้ ออกหน่วยดีดีเอ้ย ต้นเดียวนี่ได้กินหลายหลายออกตลอดเลย นั่นแหละ ปีนี้ก็เลยจะเก็บใส่กระถางไว้ให้ได้หลายๆ ปีหน้าก็ไม่ได้ไม่ต้องปลูก มันไม่ตายดอกแกเอ้ย เก็บเอาไว้แล้วก็เอาไว้ในร่มอะนะ อากาศมันหนาวก็เอาผ้ายางคลุมเอาไว้ อันนี้ก็ต้นฝรั่ง ฝรั่งไส้แดงน่ะ เจซื้อหน่วยเข้ามากิน ส่วนเนื้อให้ลูกกิน ลูกชอบกินฝรั่ง แล้วก็ส่วนเม็ดน่ะ เจก็แบ่งเอาส่วนหนึ่งมาเพาะเม็ด นี่ก็ได้ปีกว่าแล้วเดะนี่ จักเขาจะออกลูกปีไหนดอก ปีนี้พยายามปลูกไอ้ต้นมะเขือในกระถาง ปลูกไว้หลายๆ อันนี้ก็แก้วมังกร เอามาจากเมืองไทย แล้วนู่นต้นองุ่นที่เสียบยอดเอาไว้ อันนี้ต้นมะนาวต้นแม่พันธุ์น่ะนะ ออกลูกหลายอยู่ ยังไม่ทันได้กินเลย ปีนี้ยังไม่ อากาศดีดีตอนเช้า ออกลูกดกอยู่ อ้าวไหนล่ะลูกมัน เออ นี่ไง <laughs> อยู่ห่างๆกันไป ก็หลายอยู่แหละ อืม ก็ดอกไม้ ดอกไม้ของเจ๊ นี่คือต้นชวนชม พยายามปลูกหลายรอบแล้วปลูกก็ตายปลูกก็ตายเนาะเข้าหน้าหนาวก็ตาย อันนี้พอดีเลยไปเจอต้นมา ต้นละสิบสี่ยูโร ชวนชมชอบ แต่ว่าปลูกมันไม่ค่อยรอด ก็ดูสิเจอมาขนาดนี้แล้วมันจะยังตายอยู่ไหมโอ้ยเซียน อันนี้ต้นอะโวคาโดเพาะด้วยเม็ดเหมือนกัน นู่นเม็ดเขาองค์ลงเองเอง อันนี้ก็โป๊ยเซียนก็ซื้อมา อันนี้ต้นละสิบสี่ยูโรเหมือนกัน แต่ชอบอะเนาะ ฟักทองฝักบานเองแหละ มันมันก็มีหน่วยนะ แต่ว่ามันหล่น ไม่ติด ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไออันนี้แตง แตงบ้านเราแหละได้กินไปหลายลูกแล้ว อันนี้หน่วยไม่ค่อยติดแล้วมันไปปลายล่ะ อันนี้แคนตาลูปเนาะบ้านเองเรียกอะไร เรียกแคนตาลูปตอนนี้เขาเรียกเมอลงมะเขือบ้านเรากำลังออกหน่วยนี่ก็มะเขือหน่วย นี่ก็พริกปลูกผสมกันไป เพราะว่าตอนนี้อะอยากปลูกหลายๆอยู่แต่ว่าค่าน้ำแพงแพงแตง แตงบ้านเราด้วยนี่ได้กินตลอดเลย อันนี้แคนตาลูปมะลง อันนี้พริก พริกกำลังแดง พริกดก อันนี้เก็บไป เก็บไปได้จักประมาณกิโลหนึ่งละ ที่เหลือนี่ก็เดี๋ยวก็จะได้เก็บอีกวัน อันนี้มะเขือ มันเป็นมะเขือหน่วยหน่อย เขาเรียกมะเขือตอแหลหรืออะไรนี่แหละ เดี๋ยวก็เดือนประมาณเดือนตุลาจีก็จะมาขุดใส่กระถาง ก็ปลูกผสมกันไปแล้วก็มาไอ้นี่ก็ฟักทองปลูกหยัดๆแย่ๆกันไป พริกสุกหลายล่ะ ดกๆเอ้ยพริกดกอยู่ พอได้กินสำหรับตัวเองอยู่ ไม่ได้ปลูกมาก ปลูกแค่พอได้กินแล้วก็ถึงเวลาจะเข้าหน้าหนาวเองก็เก็บใส่ตู้แข็งเอาไว้กินได้ตลอดปี เนี่ยต้นผักกระถิน กระถินนี่ก็มีอยู่สองต้นอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็ต้นนี้ก็เครือฝัก อันนี้ก็ต้นไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรอันนี้เขาเรียกอะไร ใบนางรัก เออใช่ ใบนางรักหามันเอ้ยลืมชื่อถั่วหนัง กินหน่วยอันหมดละอันนี้คือชุดชุดไม้กำลังออกดอก กลับประเทศไทยก็คงจักกับใครรู้จะมากินนี่ อันนี้ก็มะเขือเทศมันก็กินจน อันนี้แล้วเนาะดูหน่วยก็ตกก็ยังเหลือ ยังออกดีดีอยู่เลย ยังเหลือหน่วยหลายอยู่ ตัดใบออกดู ดูหน่วยเหี่ยวเลย ตะไคร้ อันนี้ฝักแมว ยอดกินอร่อยอร่อยแต่หน่วยฉันไม่ค่อยชอบกินหรอก กินยอดมันนี่คะน้าเหลือจากไม่รู้จักปีแล้วไม่รู้นี่ อันนี้ต้นกล้วย กล้วยกล้วยลายนี่ งามงามเอามาลงได้พอเดือนยังบุ ต้นละสิบยูโร ปลูกผสมผสานเนาะ พริกมะเขือ บวบกินหน่วยไปหมดละ ออกหน่วยดีดีเนี่ยดกดก บวบ กำลังจะออกใหม่ก็มี นี่หน่วยหน่วยหน่อยอ่ะ อันนี้ก็ชุดใหม่เลยนี่ชุดเก่ากินไปเป็นสิบกว่าหน่วยแล้วปลูกผสมผสานนี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงนะ อยู่เมืองนอกก็ปลูกผักกินเองหาซื้อกินยากจนเว้ย มะเขือก็กำลังออกลูกมานุ่งมาเน่งเลยดูแกเอ้ย ออกลูกหลายหลายมาลูกออกลูกตอนที่จะเข้าหน้าหนาวนี่แหละปลายตุลานั่นแหละต้องมาขุดใส่ละเพราะว่าถึงเวลานั้นก็ อากาศก็หนาวแล้ว นี่แหละแกเอ้ยสวนฉันสวนหน่อยๆเนาะส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าบายบาย